ต่อไปนี้ก็เป็นภาพประวัติศาสตร์เช่นกันนะครับอย่างที่กราบเรียนไปชมภาพดังต่อไปนี้ครับ
ค่ะ เชิญค่ะ
ผมเห็นภาพนี้ทีไรแล้วผมก็ขนลุกทุกทีนะ ภาพบนจอณขณะนี้เสียดายคุณผู้ชมคุณผู้ฟังทางวิทยุจะไม่ได้เห็นภาพคุณผู้ชมทางทีวีทางโซเชียลมีเดียคงจะเห็นภาพ
จะได้เห็นภาพ
มันเป็นภาพประวัติศาสตร์จริงๆอาจารย์สัญญาธรรมศักดิ์
ค่ะ
ป๋าเปรม นำคู่ความขัดแย้ง จากเหตุการณ์พฤษภาทมิฬ
ค่ะ
จูงมือบิ๊กสุจูงมือมหาจำลอง
ค่ะ
เข้าเฝ้าในหลวงรัชกาลที่ 9
ใช่ ยังจำได้นะภาพนี้หลายคนอาจจะยังจำกันได้อยู่ค่ะ
หลังจากเข้าเฝ้า ต่างฝ่ายต่างก็ต้องเลิกลา
ใช่ ยอมถอยไง สงบศึกอะพูดง่าย
มหาจำลอง ก็ยุติการนำม็อบ
ๆค่ะ
บิ๊กสุก็นำทหารกลับเข้ากรมกรอง
ค่ะ
คืนสันติสุขกลับสู่บ้านเมืองอีกครั้งหนึ่ง
ใช่ค่ะ
แต่ครั้งนั้นนะ มันเป็นที่มาเมื่อครั้งเข้าเฝ้าครั้งนั้น
ค่ะ
2535 เป็นที่มาของวาทกรรมสะท้านสะเทือนเลื่อนลั่นทั้งแผ่นดิน มีประโยชน์อะไร กับชัยชนะบนซากปรักหักพังของบ้านของเมือง
คำนี้มีความหมายนะ อยากให้เขียนไว้จำไว้นะ มีประโยชน์มากๆ
มีประโยชน์อะไร จากชัยชนะบนซากปรักหักพังของบ้านของเมือง
บนซาก เป็นไงเห็นภาพนะคะ สะท้อนอะไรหลายๆอย่าง
ตัดภาพกลับมาปัจจุบัน
ค่ะ
เช้ามืดวันนี้บิ๊กสุก็ตายแล้ว
จากไปอย่างสงบ
ไปดูสภาพของมหาจำลองวันนี้สักนิดสิครับไปดูภาพมหาจำลองครับ
อายุก็น่าจะมากอยู่นะคะสำหรับมหาจำลอง นี่คือภาพมหาจำลองปัจจุบัน
มหาจำลองวันนี้ต้องนั่งวีลแชร์แล้วนะ
ค่ะ
เวลาไปไหนก็ต้องมีคนประคองแล้วนะ
ค่ะ
บิ๊กสุเขารุ่นพี่เขาจปร 5มหาจำลองเป็นรุ่นน้องจปร 7 ห่างกันแค่2รุ่น
ค่ะ จอ 7 ก็อายุ 80 ปลายๆแล้ว
ถ้าบิ๊กสุตายเช้ามืดวันนี้ณขณะมีอายุ
เกือบ 92แล้ว
91มหาจำลองเนี่ยอายุเท่าไหร่
ก็ 88 89 แล้วล่ะ
88 89 ประมาณนี้นี่แหละ
ใช่ค่ะโดยประมาณ เพราะบิ๊กสุ 91 กับอีก 10 เดือน
สุดท้ายปลายทางนะ ไม่มีใครอยู่ค้ำฟ้าแต่ขณะที่ยังมีชีวิตอยู่ ต้องคิดให้ดีนะ
สร้างอะไรไว้ทำอะไรไว้
เมื่อ จบสิ้นตัวเองไปแล้ว
ค่ะ
จะให้ภาพจำของตัวเองปรากฏแก่สายตาของสังคมในความรู้สึกนึกคิดของสังคมอย่างไร นะจบพอ